นี่ก็ร้อน นี่ก็ร้อน นี่ยิ่งร้อน หัวร้อนยังไงให้ได้โชค โชว์ป๋าซะแล้วโปรเจกต์อัดคลิปสั้นๆให้เราได้เห็นว่าคุณหัวร้อน แล้วเม้นใต้โพสต์ในเพจ Facebook อาเขต Run Games ลุ้นรับ 100 Wallet ง่ายๆกันไปเลย พิเศษสำหรับแฟนๆ game PES2020 mobile แจก 1 ID สำหรับ 1 รางวัล รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook อาเขต Run Game ประกาศผลวันที่ 12 สิงหาคม 2563 เรามาหัวร้อนแล้วรับทรัพย์กันเถอะครับ
If only for
สวัสดีมากครับ รีบรีวิววันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติตำนานนักเตะที่ผมเปิดได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือ 2 นักเตะจากยูเวนตุสนั่นเองนะฮะ พาเวล เนตเวดและอันเดรีย ปิโล 2 ตำนานที่เรียกได้ว่า โอ้โห ใครที่เกิดทันยุคนั้นนี่เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักพวกเขาล่ะนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงข้อมูลส่วนตัวของเขารวมไปถึงข้อมูลในเกม PES 2020 กันด้วยนะครับว่าน่าสนใจขนาดไหนมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยละกันนะครับอันเดรีย ปิโลนักเตะชาวอิตาลีผู้นี้เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 1979 เขาเล่นตำแหน่งกองกลางให้กับทีมยูเวนตุส โดยสวมเสื้อหมายเลข 21 เปียโลได้รับคำชมอย่างมากฐานะผู้เล่นสร้างสรรค์เกมส์ด้วยทักษะการจ่ายบอลที่เฉียบขาดและแม่นยำ การเล่นบอลที่เหมือนเริงระบำอยู่บนสนามสีเขียว จนหลายคนบอกว่าเขาคือศิลปินลูกหนัง ศิลปินขนาดไหนดูจากสีเสื้อได้นะครับ ชมพูมาเชียว <laughs> มาดูที่ข้อมูลในเกมส์กันบ้างนะครับ ปีโรอายุ 32 ปีนะฮะ ส่วนสูง 177 ถนัดเท้าขวานะครับ Player Cost อยู่ที่ 47 แล้วก็ Level Training ตันที่ 21 นะครับ ตำแหน่งกองกลางตัวรับ status ตันอยู่ที่ 94 นะครับแหม ผมสยายฟูมาเชียวพระเจ้าคุณรุนช่องเลย <laughs> มาดูตำแหน่งการเล่นครับ สามารถเล่นได้ทั้งกองกลางแล้วก็กองกลางตัวรับนะครับถนัดการจ่ายบอลสั้นๆนะครับ มาดูค่าพลังในเกมส์ของเขากันบ้างนะครับ การเติมเกม 77 ไม่ค่อยดีนะฮะ ball control ทำได้ดีนะครับ 93 การเลี้ยง 90 นะฮะ และนี่คือจุดเด่นของเขาครับ การครองบอลเหนียวแน่นนะครับ 97 กันเลยทีเดียวนะฮะ และมาดูการจ่ายบอลครับ 99 นะครับ ทั้งจ่ายสั้นจ่ายยาวจ่ายไกลนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแม่นเป็นจับวางนะครับ ส่วน finishing นี่ไม่ค่อยดีนะครับ 81 เท่านั้นเองนะครับ ลูกโหม่งนี่ไม่ได้เลยนะฮะ 63 นะครับ และดูการยิงฟรีคิกครับ 99 นะฮะ ลูก set piece ความโค้งของบอลนี่อยู่ที่ 97 กันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าลูกนิ่งนี่สุดๆไปเลยนะครับ แต่จุดอ่อนของเขาอยู่ที่ speed นะฮะ ความเร็วแค่ 73 เท่านั้นเองนะครับ speed ต้นก็จะอยู่ที่ 76 นะฮะ ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ Kicking Power 85 นะครับ ลูกกลางอากาศ ลูกจัมป์ลูกกระโดดอยู่แค่ 55 เท่านั้นเองนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะฮะ 72 balance ของร่างกายอยู่ที่ 90 นะครับ เหนื่อยอยู่ที่ 84 นะฮะ สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็สามารถเล่นได้ด้วยนะฮะสำหรับเปโร่นะครับ มาดูที่ skill กันบ้างนะครับ มากันครบเลยนะฮะ long range shooting นะครับ one touch pass จ่ายจังหวะแรกนะฮะ skill การจ่ายนี่ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ น้ำหนักนี่การวางน้ำหนักการจ่ายดีมากเลยนะครับ มี skill ตัวนี้ด้วยนะฮะ จ่ายสั้นจ่ายยาว เตะลูกจุดโทษนะครับ แล้วก็มีค่าพลังของกัปตันทีมเป็นผู้นำได้ด้วยนะฮะสำหรับเปโลโอ้โห สุดๆไปเลยนะครับ skill การจ่ายนี่เรียกได้ว่ามาเต็มอ่ะนะครับผมสำหรับตัวนี้ โอเคครับ นี่คือเปโรนะครับ มาดูตัวต่อไปที่ผมได้กันบ้างนะครับ นั่นก็คือพาเวลเนตเวดนะฮะ นักเตะชาวเช็กเกีย สัญชาติเช็กรายนี้เกิดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2515 เขาสวมหมายเลข 11 ที่สโมสรยูเวนตุส และประสบความสำเร็จมากมายที่นั่น ด้วยการเล่นที่ว่องไวคล่องแคล่ว เขาจึงได้รับฉายาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อมดลูกหนัง หรือว่าปืนใหญ่ของเช็กที่แฟนบอลชาวอิตาลีตั้งให้ ก่อนมายูเวนตุส พาเวลเนตเวดยังเคยค้าแข้งให้กับสโมสรลาซิโออีกด้วย และเขาตัดสินใจแขวนสตั๊ดในฤดูกาล 2008 ถึง 2009 โดยลงเล่นทั้งหมด 501 นัด และยิงประตูได้ถึง 110 ประตูกันเลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าสุดๆ นะครับ ต่อไปมาดูข้อมูลในเกมส์กันบ้างนะครับสำหรับพาเวลเนตเวดนะฮะ อายุ 31 ปีนะครับ ส่วนสูง 177 เท่ากันเลยนะครับ ถนัดเท้าขวานะฮะ Player Cross อยู่ที่ 50 แล้วก็ Level Training ตันที่ 20 นะครับ เล่นตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ และ Level ตันอยู่ที่ 95 การยืนตำแหน่งตรงกลางนี่เป็นของเขาเลยนะฮะ กองกลางตัวรุกกองกลางซ้ายขวาได้หมดนะครับ โอ้โห สุดๆ จริงๆเนี่ยสำหรับพาเวลเนตเวดครับ มาดูค่าพลังในเกมส์กันบ้างนะครับ เกมรุกอยู่ที่ 92 กันเลยทีเดียวนะครับ ball control ควบคุมบอลได้ดีนะครับ 96 เลี้ยง 93 นะครับ การครองบอลอยู่ที่ 92 นะฮะ การจ่าย 94 และ 88 นะครับ ก็พอได้อยู่นะฮะ finishing 88 นะครับ ลูกโหม่งไม่ได้เลยนะฮะ 69 ลูก set piece ตั้งเตะไม่ได้นะครับ 89 speed อยู่ที่ 86 นะครับ ความเร็ว speed ต้นอยู่ที่ 90 แล้วก็ kicking power ครับ ยิงแรงเตะแรงนะครับ 98 นะครับ กระโดด 77 นะครับ balance อยู่ที่ 89 ไม่มีเหนื่อยแล้วฮะตัวนี้ <laughs> stamina ทั้ง 99 เนี่ยนะฮะ defensive อยู่ที่ 68 นะครับ เกมรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ความกระตือรือร้นต่อเกม 87 นะครับ เล่นได้ทั้งสองเท้าครับ ซ้ายขวาได้หมดนะฮะ มาดู skill กันต่อนะครับ อันนี้ก็มาครบเหมือนกันนะครับ Dipping shot ก็มี rising shot นะครับ ยิงท่ายาก <laughs> ได้หมดนะครับ Heel trick one touch pass จ่ายจังหวะเดียวนะฮะ จ่ายสั้นจ่ายไกล โอ้โห dribbling on the break นะครับ เลี้ยงไปหยุดซื้อหวย <laughs> ล้อเล่นนะครับ สไตล์การเล่นก็ box to box นั่นแหละนะครับ สไตล์ปีกนั่นนะฮะ โอเค นี่คือทั้งหมดทั้งมวล 2 ตัวที่ผมได้มานะครับ ตำนานของยูเวนตุสเป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ ผมอยากจะให้เพิ่มเติมหรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนส่วนไหน คลิปหน้าผมจะปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับ แล้วก็กระดิ่งต้องมีขีดข้างๆ 2 อันนะกลิ้งกลิ้งนะฮะ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีมากครับ